รีวิวหนองคาย พาทัวร์ให้ครบรสชาติ ร้านอาหารประจำถิ่น ลองชิมสักหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีร้านเด็ดสไตล์ญี่ปุ่นมาแนะนำกันค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบราเมงต้องห้ามพลาดเลย ร้านนี้เป็นสตรีทฟู้ดสไตล์ญี่ปุ่น ราคาเบาๆ แต่รสชาติอร่อยเกินคุ้มแน่นอนค่ะ ร้านเลอมง ราเมง สาขาสี่แยกวัดโพธิ์ชัย เริ่มต้นเพียง 59 บาทเท่านั้น แต่คุณจะได้ราเมงที่อร่อยจัดเต็ม ทั้งเส้นราเมงที่เหนียวนุ่ม ซุปเข้มข้นกลมกล่อม มีให้เลือกถึง 3 แบบ ไม่ว่าจะเป็นซุปกระดูกหมู ซุปต้มยำ หรือซุปโชยุ ที่สำคัญหมูชาชูของที่นี่ชิ้นใหญ่มากๆ นอกจากนี้ยังมีเมนูทานเล่นอย่างเกี๊ยวซ่าที่กรอบนอกนุ่มใน บอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ หรือใครอยากลองเมนูข้าว ต้องลองข้าวหมูทงคัตสึที่หมูกรอบนอกนุ่มใน บรรยากาศร้านก็ดีมาก อยู่ใกล้บ้าน ไม่ต้องไปถึงห้าง ก็ได้ทานราเมงอร่อยๆ ในราคาสบายกระเป๋า ใครสนใจรีบมาเลยค่ะ แวะมาที่ร้านเลอมง ราเมง สาขาสี่แยกวัดโพธิ์ชัยได้เลย เปิดทุกวัน 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน ร้านอยู่ตรงข้ามแยกวัดโพธิ์ชัย หรือจะโทรสั่งจองล่วงหน้าก็ได้ที่เบอร์ 094-554-6693 แล้วเจอกันที่ร้านนะคะ สัมผัสรสชาติกาแฟเวียดนามต้นตำรับ จิบกาแฟชินๆ ท่ามกลางบรรยากาศริมโขง แค่ครั้งเดียวก็หลงรัก ร้านกาแฟเวียด ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ